นี่ ดวงจันทร์ ครึ่งดวงครับผมเป็นเสี้ยวเอาพอส่องดวงจันทร์ก็หมาหอนเลยครับ นี่ได้ยินไหมครับผม ถ้าเป็นหนังฝรั่งก็ หมา สุนัขหมาป่าหรือไม่ก็ การเผานะแบบนี้มันจะทำให้ หมวก หมวกดำครับแต่ไม่เป็นไรครับ นี่ครับเร่ง เต็มที่ กดพริกแกงไปให้หอมนะครับ ใส่กะทิเข้าไปครับ ตอนนี้ น้ำตาลปี๊บและละลายกับพริกแกงแล้วนะครับ นี่ทำให้สุก นี้เดือดได้ที่แล้วเรามาชิม ชิมรสก่อนนะครับว่าเฮ้ย อีกแล้วครับเห็นไหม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  เกือบพลาดอีกแล้วครับ เราจะมาชิมรสครับผมว่าขาด สิ่งอะไรมั่ง หลังจากที่เรากินหน่อไม้ไปเยอะตับไปเยอะ นี่น่องไก่นั่น ช้อนจะหลุดครับ อืม อืม ชีวิตคน จะรวยจะจนแต่มันก็ หาความสุขใส่ตัวเองไม่เหมือนกันครับบางคนไปหาความสุข ใส่ตัวเองแบบเข้าผับเข้าบาร์ ส่วนผม หาความสุขใส่ตัวเอง เดินป่าเดินเขานอนป่านอนเขา แคมป์ปิ้งนะครับ แค่นี้ผมก็ มีความสุขครับไม่ต้องไปเสียเงิน ทองมากมายเข้าผับเข้าบาร์นะครับให้เสียเงินหลายพันบาท เข้าป่าก็แค่ ทำกับข้าวที่เราชอบ ดูธรรมชาติที่เรา มีความสุขครับ ครับผมวันนี้ก็สวัสดีมาพบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้หลังจากที่ผม เลิกงานนะครับผมก็ อยากจะนอน หน้าบ้านระเบียงหน้าบ้านนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เข้า ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ช่วงนี้อากาศช่วงตอนกลางคืนจะอยู่ประมาณที่ สัก ยี่สิบสององศาครับผมอยู่ประมาณวันที่ณวันที่ถ่ายคือวันที่ สิบพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ช่วงเย็นๆก็รู้สึกว่าอากาศสบายๆครับก็เลย อยากจะตั้งเค้มป์ นอนหน้าบ้านแล้วครับแล้วก็ทำกับข้าวเหมือนกับเรา ไปเที่ยวครับ เหมือนเราใช้ ชีวิตหลังเลิกงานนะครับมารีแลกซ์ให้มีความสุขครับมองธรรมชาติทำกับข้าว กินครับเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันครับว่า เอาเมนูง่ายๆครับที่มันมีอยู่แล้วในครัวครับมีไก่มี หน่อไม้ดองนะครับผม เราไปเตรียมกันนะครับผม อุปกรณ์ผมคืนนี้ก็ ทำกับข้าวที่จะไปไหนที่ขาดไม่ได้จริงๆก็คือนี่ เตาโคแมนห้าสามสามแล้วก็ ตะเกียงโคแมน สองแปดหก เอ ครับ ก็จะมีเครื่องปรุงตามนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันแล้วก็หุงข้าวหุงปลากินกันมื้อเย็นๆกัน นอนหน้าบ้านให้บรรยากาศเย็นสบาย ไม่ต้องไปเปิดแอร์ในบ้านให้ เปลืองไฟนะครับผมหน้านี้ก็ ช่วยกันประหยัดครับ ท้องฟ้าโปร่งครับผม เห็นบรรยากาศ ภูเขา ก้อนเมฆนะครับจินตนาการให้เป็น รูปสัตว์ต่างๆนะครับตอนที่เราเป็นเด็กเราก็จะพ่อแม่เราบอกว่าเรามองก้อนเมฆก้อนนี้สิ เห็นกระต่ายไหมเห็นรูปนี้ครับบางคนก็เห็นรูปเป็นกระต่ายเห็นไหมครับ มีปากมีตาเออเป็นกระต่ายนะครับ ขาขาหน้าขาหลัง นี่กระต่าย ไม่ทราบว่าทุกคนเห็นรูปอะไรบ้างครับ จินตนาการนะครับของวัยเด็ก นี่ครับหลังบ้านผมเขาก็ ก่อไฟนะครับควันชุยอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างล่างผมสูงอยู่กับเขาประมาณ หลังคานะครับ เราก็จะมองเห็นได้ทั่ว คืนนี้เราก็จะใช้แสงสว่าง ไฟฟ้ามีนะครับแต่ไม่ใช้นี่ แต่ผมจะใช้ตะเกียงแขวนอยู่ตรงนี้ ก็ให้เหมือนว่าเราไป เค้มป์ปิ้งกันแล้วกันครับเขาเรียกว่าแคมปิ้งหน้าบ้าน แคมป์ได้ทุกสถานการณ์แคมป์ได้ทุกเมื่อนะครับเมื่อ เรามีใจรักครับผม สำหรับอาหาร มื้อเย็นของผมวันนี้ครับคือ หน่อไม้ครับทางบ้านไร่นี่ หรือหลายจังหวัดแถวกาญจนบุรีเขาจะนิยมดองใส่ขวดนะครับ หรือไม่ก็ถ้ากินเป็นปีก็ขวดใหญ่ไปเลยอันนี้จะ หั่นเป็นเส้นใหญ่ๆ อันนี้เหมาะสำหรับพกพาไป กินพอแกงคนเดียวนะครับ จะเป็นขวดเล็กๆแบบนี้อันนี้ก็จะเป็น ละเอียดหน่อย ผมจะแกงแบบชิ้นเนื้อใหญ่แล้วกันครับผมจะเอาอันนี้แกงครับ เพื่อที่จะ นี่เลยมี เครื่องในไก่ แล้วก็เนื้อไก่ครับ แกงไก่หน่อไม้ดอง ไปกันครับผม เราต้มพอให้ หน่อไม้เดือดสักแป๊บหนึ่ง เนื่องจากเป็น บางทีเราไม่แน่ใจว่าหน่อไม้จะ ดิบอยู่หรือ ขมนิดๆนะครับเราก็ต้มแค่ อย่าต้มให้ อย่าต้มให้สุกมากจนเดือดมากพอดีเราน้ำความเปรี้ยวความเปรี้ยวของหน่อไม้จะออกไปครับเราต้องให้มีความเปรี้ยวหน่อยๆ เหลืออยู่กับหน่อไม้บ้างครับผม ตอนนี้ หน่อไม้เริ่มเดือดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะพักหน่อไม้ทิ้งไว้ สักแป๊บเราก็จะมาผัดพริกแกงกัน นี่ไฟ ใช้ดีมากครับ โคแมนห้าสามสาม ร้อนเร็วติดไฟแรง ที่เรา ตั้งกระทะให้ร้อนสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ผ่อนไฟ นะครับเดี๋ยวไฟแรงมากครับ ผ่อนไฟสักหน่อยครับ กะทิชาวเกาะ เราจะผัดพริกแกง ให้หอมสักหน่อยนะครับใส่พริกแกงเข้าไป พอประมาณครับ ประมาณสัก ช้อนโต๊ะครึ่ง นี่ แค่นี้ก็รู้สึกหอมพริกแกง คั่วพริกแกงไปให้หอมนะครับ ใส่กะทิเข้าไปครับ ว้าว ถ้าน้อยหลังจากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าได้นะครับผม ตอนนี้เราผัดพริกแกงเมื่อกี้นี่ เราผัด กะทิหัวแรกให้แตกมันก่อน นี่พริกแกงได้ละลายหมดแล้วครับ เราก็ใส่ น้ำตาลปี๊บ ตอนนี้ น้ำตาลปี๊บและละลายกับพริกแกงแล้วนะครับ นี่น่ากินแล้วครับผม เราก็ เตรียมเนื้อไก่นะครับ ที่เราเตรียมไว้ เอาไป ทำให้สุก นี่เลย ถ้ากรณีน้ำน้อย เราก็ เติมน้ำเปล่าเข้าไปเสริมครับ ช่วงนี้เราสามารถ เพิ่มไฟได้นะครับ ในระหว่างที่เรารอให้ไก่สุกนะครับ เราสามารถ ปรุง เครื่องปรุงไปก่อน ได้นะครับผม รสดีครึ่งช้อนโต๊ะ ชูรสครับ แล้วก็ตามด้วยนี้นะครับผม ซอสภูเขาทอง น้ำปลาครับยังไม่ต้องใส่เยอะครับเพราะว่าหน่อไม้ก็มีความเค็มครับ มันจะมีความ เค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆกับหน่อไม้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบนาทีครับ ดวงอาทิตย์ได้ ลับขอบฟ้าไปมุมนู้นครับ วันนี้ท้องฟ้าโปร่งมาก ปกติตอนเช้าผมตื่นมานี่ก็ จะเห็นดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาตรงเขาลูกนี้ครับ ว้าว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 ตรงนี้แล้วก็จะเฉียงเฉียง หน้าหนาวเขาจะเรียกว่าตะวันอ้อมข้าวครับมันจะไม่ตรงหัวเราทีเดียวมันจะเฉียงเฉียง แล้วก็บิดมาตกทางนี้ครับ ตอนนี้ นี่ไก่ผม ไก่จะสุกแล้วนะครับผม แต่ปัญหาก็ต้องกลัวระวังว่า ไอจะพลิกล้ม พอไก่เราเดือดได้ที่นะครับ เราก็จะเตรียมใส่หน่อไม้ เห็นไหมครับ หอมพริกแกง หอมกะทิ ใส่หน่อไม้เข้าไปครับ ผมว่า หน่อไม้จะน้อยกว่า หลังจากนั้นก็ให้เรา คนให้เข้ากันครับผม เดี๋ยวเราค่อยชิมนะครับ ชิมรสชาติถ้าไม่ ขาดรสอะไรแล้วก็ สามารถเติมได้ครับ โอ้ นี่ กึ๋นไก่ นี่เดือดได้ที่แล้วเรามาชิม ชิมรสก่อนนะครับว่าเฮ้ย อีกแล้วครับเห็นไหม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  เกือบพลาดอีกแล้วครับ เราจะมาชิมรสครับผมว่าขาด สิ่งอะไรมั่ง ความหวานได้ที่แล้ว เหลือ น้ำปลาอย่างที่ผมบอกครับ รสดีหน่อยหนึ่งอุ้ยอีกแล้วจะหกจะหก แล้วก็ หลังจากนั้นก็คน โอ้ยฉุน ปัญหามันคือนี่ครับ มันจะหกพื้นเอียง ทุกครั้งผมจะ เจอปัญหาหม้อคว่ำครับ <coughs> เค้มป์ปิ้งพื้นเอียงพื้นไม่ตรงครับ ระวังนะครับผม ซดเข้าไปมา เป่ากันนะครับผม คราวนี้เรามาลอง ชิ้นหน่อไม้ดูครับ ขึ้นชื่อว่าหน่อไม้ดองครับ ทำกับอะไรก็อร่อย ทดลองกลืน อร่อยจนโลกหมุนครับผม เตาตัวนี้นี่ผมว่า หุงข้าวนี่ ให้ความร้อนดีจังนะครับต้องระวัง แค่ประมาณห้านาทีนะครับ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งให้แห้งๆตัวนี้ ทิ้งไว้สักพักครับเดี๋ยวก็สุกผ่านไป เจ็ดถึงแปดนาทีครับ โอ้ข้าว ข้าวเรียงเม็ดดีมากครับผม นี่โหมัน โฟกัสที่ข้าวข้างหลังเบอร์ นี่ เขาเรียกว่าหน้าชัดหลังเบอร์ ครับ ปิดไว้สักครู่มันก็สุกไปเองสุกไปกว่านี้แล้วก็ พักไว้ นี่ แล้วก็ปิดเตาเราเราลองเราเร่งไฟมาเยอะนะเมื่อกี้นี่ นี่ครับเร่ง เต็มที่ แต่ผมใช้เร่งประมาณนี้แค่พอใช้ดีจริงๆครับผม นี่ ฟืด ไฟแรงดีครับผม สามารถ ต้ม ขาหมู เบอร์สามสองได้สบายสบายครับแต่ว่าเล็กกระทัดรัด เท่า ฝ่ามือครับ โคแมนห้าสามสาม พยายามสำรวจไส้นะครับ อย่าให้ขาด ถ้าไส้ขาดแล้ว มีโอกาสที่โป๊ะ โป๊ะตัวนี้จะแตกง่ายครับเพราะเนื่องจากว่า ความร้อนมันล้นออกมาจากไส้มันก็จะแผ่กระจายมาโดน ตรงๆกับโป๊ะครับทำให้แตกร้าว หาซื้อยากครับผม ต้องระมัดระวังอย่างดี ไส้ แบบนี้เราก็ห้ามเอามือไปถูกครับผมเดี๋ยวจะขาดง่ายเราต้องประคองไส้ให้มันใช้ได้ หลายๆครั้งครับผมน้ำมัน ถ้าใส่ประมาณนี้ก็ห้าร้อยเก้าสิบซีซี ก็ตีไปว่าหกร้อยนะครับ หนึ่งลิตรมี หนึ่งพันซีซีแต่นี้จุได้หกร้อยซีซี กลมๆนะครับแต่ในสเปคมันบอกว่าห้าร้อยเก้าสิบ ชอบหน่อไม้ก็ ยังไม่ต้องตักเยอะครับ อุ่นไม่หมดก็กินตอนเช้าได้อีกรอบ แต่ผมเป็นคนที่ชอบหน่อไม้นะครับ ไก่สักสองชิ้น นอกนั้นเป็น กึ๋น กับตับ นะครับ ผสมน้ำเข้าไปหน่อย นี่ ใบมะกรูดให้มีความหอมที่ครับ สีสันนิดหน่อยแค่นั้นเอง ปุ๊บว้าวน่ากินแล้วครับ ข้าวยังร้อนอยู่ครับ ผมเป็นคนที่กินข้าวไม่เยอะครับผม เพราะว่าเป็นแป้ง แค่กะทินี่ก็ทำให้อ้วนแล้วครับผมก็อาจจะกินน้ำกะทิน้อยๆ เอาแค่นี้ก่อน กับข้าวบ้านๆแต่อร่อยแบบ ชาววัง อืม มาครับผม อืม อืม สุดๆนี่ ตับชิ้นโตๆไปเลยครับผม จากราดข้าว ข้นกะทิ หอมพริกแกง ตักเข้าไปนี่ พูดไม่ออกครับผมอร่อยเต็มปากแล้วครับ หลังจากที่เรากินหน่อไม้ไปเยอะตับไปเยอะ นี่น่องไก่นั่น โอ้โหจะเต็มปากไหมครับคราวนี้ กินเปล่าๆเขายังเอาข้าวตามหลัง จับนะครับเนื่องจากว่า ช้อนจะหลุดครับ อืม อืมอร่อยแบบ ร่อนกระดูกเลยครับผม ตามด้วยข้าว บางทีมัน เราได้ทำกับข้าวกินเองเราจะรู้นะครับว่า เราชอบสิ่งไหน ชอบเปรี้ยวหวานมันเค็มแล้วก็เติมตามนั้นนะครับ เรารู้ว่า จะทำมากทำน้อย อร่อยมากครับผม เย็นๆนะครับ รอให้มืดๆนะครับจะได้บรรยากาศวิวกลางคืน นี่หลังจากที่ กินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับยังเหลือ เดี๋ยวเราเอาไว้อุ่นกินตอนเช้า ได้นะครับผม แกงไข่ แกงไก่หน่อไม้ดอง กับวิวธรรมชาติ บ้านๆนะครับ ว้าว การเผานะแบบนี้มันจะทำให้ หมวก หมวกดำครับแต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่อยากถอดเข้าถอดออก สักพักมันก็จะร้อนเร็วครับ หลังจากนั้นเราค่อย มาทำความสะอาดนะครับตอนที่มันเย็นๆครับผมตรงหมวกที่มันร้อนมาเมื่อกี้นี่ครับ ทำแบบนี้เหมือนกับว่าทอดเจน ร้อนเร็วขึ้นครับ ลองผ่อนดูครับเมื่อกี้มันแสบตาจัดครับ นี่ เราพอประมาณ ถ้าเร่งมากก็ อย่างนี้เลยครับ นี่คือเร่งมาก ส่วนฝั่งนั้นก็เป็น ผีตากผ้าอ้อมอยู่บนภูเขานะครับ ส่วนระเบียง หน้าบ้านเราก็ ไฟตะเกียงกระสือครับผม ฟินสุดๆนะครับ แค่หน้าบ้านเราก็สามารถแคมปิ้งได้ครับไม่จำเป็นต้อง เอาหลีไว้นี่ก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ ยังไม่มืดมากครับผม เอาข้อ เอาแค่ให้มันเป็น ความคลาสสิกคลาสสิกครับ นี้ก็บรรยากาศ ทางนี้ก็ประมาณ จะทุ่มแล้วครับผม แต่น้องบริเวณ ข้างนอกก็ท้องฟ้ายังสว่าง อีกไม่กี่นาทีก็หนึ่งทุ่มครับ ข้าวเสร็จ นั่งดื่มอะไรเพลินๆนะครับคนเดียว บริเวณข้างล่างก็เปิดไฟกันแล้วครับ นกกาก็เข้ารัง ต่างคนต่างเข้าบ้านทำกับข้าวหุงหาอาหาร บ้านใครบ้านมันครับ ชีวิตคน จะรวยจะจนแต่มันก็ หาความสุขใส่ตัวเองไม่เหมือนกันครับบางคนไปหาความสุข ใส่ตัวเองแบบเข้าผับเข้าบาร์ ส่วนผม หาความสุขใส่ตัวเอง เดินป่าเดินเขานอนป่านอนเขา เค้มป์ปิ้งนะครับ แค่นี้ผมก็ มีความสุขครับไม่ต้องไปเสียเงิน ทองมากมายเข้าผับเข้าบาร์นะครับให้เสียเงินหลายพันบาท เข้าป่าก็แค่ ทำกับข้าวที่เราชอบ ดูธรรมชาติที่เรา มีความสุขครับ ครับตอนนี้ บรรยากาศโดยรอบก็ เริ่มมืดสนิทนะครับ ด้านล่างก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ จริงๆมันอยู่ตั้งไกลนะครับเพราะว่าเราอยู่ที่สูงมันก็สามารถที่ เสียงจะมารวมอยู่กับข้างบนเราได้ครับ วันนี้ ดวงจันทร์ ครึ่งดวงครับผมเป็นเสี้ยวเอาพอส่องดวงจันทร์ก็หมาหอนเลยครับ นี่ได้ยินไหมครับผม ถ้าเป็นหนังฝรั่งก็ หมา สุนัขหมาป่าหรือไม่ก็ที่อะไรนะครับ ตะเกียง มันได้ความคลาสสิกดีมากครับผมความเป็นตะเกียง ให้แสงสว่างได้ตลอดทั้งคืนครับน้ำมันเบนซินขาวอย่างเดียวนะครับตัวนี้ นี่ก็บรรยากาศ เริ่มเย็นแล้วนะครับ ผมดูในโทรศัพท์ในอุณหภูมิที่เขาบอกว่าคืนนี้อยู่ประมาณสัก ตีสองนี่ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสององศาเซลเซียสครับ ตอนนี้เราก็นั่ง ชิวๆไปก่อนครับตอนนี้ช่วงนี้ไม่มียุงนะครับเนื่องจากว่า อากาศเริ่มเย็นลงมาครับผม นั่งดูวิวบริเวณโดยรอบครับ บางทีก็อาจจะตัดต้นไม้ตรงนี้นะครับถ้ามันสูงมากมันก็จะบัง